อย่างนี้เรียกว่าวงกลม นะคะ อย่างนี้เรียกว่าวงรี วงรีเนี่ยจะมีความยาว จะรีมากรีน้อยยังไงก็ได้นะคะ เรียกว่าวงรี ทีนี้พี่หงเริ่มจากว่าพี่หงซื้อผ้ามาเมตรครึ่ง พี่หงต้องการวงรี4วง ตอนแรกเนี่ยต้องการวงกลมเนี่ย4วงนะคะ ทีนี้ผ้าเมตรครึ่งเนี่ย ผ้า1ชิ้นเมตรครึ่ง อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะต้องแบ่ง ออกเป็น4ช่องใช่ไหมคะ เราถึงจะได้4วง ในผ้าเมตรครึ่ง นะคะ ทีนี้ เราก็ต้อง แบ่งครึ่งตรงนี้ก่อน เอา1ส่วนนี้ออกมา ตรงนี้หน้าผ้าเขาเนี่ย44นิ้ว แบ่งครึ่งก็จะเหลือ22นิ้ว ถูกไหมคะ จากจุดนี้ถึงจุดนี้เนี่ย22นิ้ว นะคะ แล้วก็ความยาว ตรงนี้เขาเมตรครึ่ง พอเราแบ่งครึ่งเนี่ยค่ะ ความยาวของชิ้นนี้เนี่ยก็จะต้อง75เซน ตัว C นะคะ พี่หงจะเขียนเป็นเซน เขียนเป็นตัว C ดังนั้นพี่หงก็จะกำหนดจากว่าผ้าที่เรามีอยู่เนี่ยยาว75เซนแล้วก็กว้าง22นิ้วเนี่ยเราจะทำวงยังไง นะคะ ก็ยาว75เซน เราเริ่มจากการที่นำกระดาษมาพับกันค่ะ อันเมื่อกี้ที่ไตเติ้ลขึ้นให้ดูเนี่ยเพราะว่าให้รู้ที่มาว่าทำไมถึงเป็นวงรีนะคะ นำกระดาษมาพับ จากความยาวที่เราต้องการคือเท่าไหร่ก็ได้นะคะ คือนำกระดาษชิ้นใหญ่เนี่ยมาพับก่อน พับครึ่งหนึ่งแล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งอย่างนี้ค่ะ อันนี้เราจะสร้าง1วงนะคะ ถึงใช้ ผ้าเปลืองไง ใช้ผ้าเมตรครึ่งได้4วงเอง อย่างนี้นะคะ ทีนี้ จุดนี้คือจุดศูนย์กลาง ถ้าธรรมดาวงกลมเนี่ย เราสามารถ อย่างนี้ได้เลย ใช่ไหมคะ แล้วก็วงแขนเท่าไหร่ก็บวกไปสัก2นิ้วกันยืด คือให้ใหญ่กว่าวงแขนนะคะ ถ้าวงแขนของเสื้อ18ตรงนี้เราจะต้องทำ20ถ้าวงแขนของเสื้อ20ตรงนี้เราจะต้องทำ22อันนี้เริ่มจากวงกลมนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะเป็นพอวงกลมเนี่ยเขาก็จะวงเท่ากันใช่ไหมคะ แต่ทีนี้พี่หงมีข้อจำกัดว่าพี่หงจะทำเป็น คือต้องการให้ตรงนี้เนี่ยความยาวเขาเนี่ย จุดนี้นะคะ ถ้าเรากว้างมามากแขนตรงนี้จะได้น้อยจะได้สั้น จะได้แค่7นิ้วนะคะพี่หงต้องการแขนตรงนี้เนี่ย8นิ้วพี่หงก็ตั้ง พี่หงก็เลยต้องทำแบบนี้แต่ทีนี้พอวัดวงแล้วเนี่ยวงตรงนี้จะไม่ได้20นิ้วตามที่เราต้องการ20นิ้ว วงกลมเนี่ย อย่างนี้นะคะชิ้นเนี้ยถ้าตัดออกมาเป็นก็เป็นอย่างนี้เราจะต้องทำพอ20นิ้วเนี่ยเราจะต้องหาร4หาร4เพราะอะไร1 2 3 4 4ชิ้นนะคะเอา4มาหารค่ะก็จะได้5ดังนั้นรัศมีความกว้างตรงนี้ค่ะต้องได้5ถ้าตรงนี้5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  5 4ครั้งก็จะได้20ใช่ไหมคะอันนี้คือที่มาของการหาวงนะคะ ถ้าเราจะทำวงเท่าไหร่เราก็เอา4หารค่ะถ้าวง22ก็เอา4หารถ้าวง25ก็เอา4หารก็จะได้ตรงนี้ นะคะ4หารแล้วเราจะได้เลขตรงนี้ว่าเท่าไหร่ ทีนี้พี่หงต้องการ20 4 5 20ใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยจะต้องให้ได้5นิ้ว เนี่ยค่ะแต่เขาไม่ได้เขาได้แค่4นิ้ว ทำยังไงจะได้5นิ้วล่ะ ถ้าเรายืดออกไปอย่างเงี้ยได้ไหมเนี่ยค่ะ ดังนั้นพี่หงถึงใช้คำว่าทุกอย่างไม่ตายตัว เราสามารถ แปลงยังไงก็ได้ค่ะจะสร้างวงขนาดนี้หรือวงขนาดนี้ก็ได้นะคะแต่ว่ารอบวงแล้วจะต้องให้ได้20ค่ะ อันนี้คือที่มาของวงรีนะคะ จากวงกลมแล้วเราก็ยืดออกไป เนี่ยจะได้5นิ้ว นะคะ ดังนั้น เราจะได้เส้นนี้ค่ะวงรี อย่างนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ทีนี้เราก็มาหาความยาวของแขน ยาวสัก10นิ้วครึ่งนะคะ ตรงนี้10นิ้วครึ่งนะ ตรงนี้เนี่ยพี่หงจะให้สุดเลย ได้8นิ้วหรือ8นิ้วครึ่งก็แล้วแต่คือวัดสุดไปเลยค่ะ แล้วทีนี้ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็ค่อยๆไล่วงค่ะ ตรงนี้10ครึ่ง ก็ลดลงมาเหลือ10ลดลงมาเหลือ9ครึ่ง ลดลงมาเหลือ8ครึ่ง อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ลากเส้น ตัดได้เลยค่ะ ตัดออกมาแล้วเนี่ย อันนี้คือส่วนที่เราไม่ต้องการ ตัวเนี้ยเห็นไหม ตรงนี้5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  4 5 20ถูกไหมคะ อันนี้คือ4ช่อง 4ช่องที่พี่หงขีดนะคะ1 2 3 4ถึงเอา4หาร นะคะ เพราะว่าเราจะได้พอเราพับแล้วเราได้4ช่องเราก็เอา4หาร อันนี้ที่มาของการเอา4หารนะคะ ทีนี้ตรงนี้ก็ตัดค่ะ ค่อยๆเลี้ยวไปหา ก็จะได้อย่างนี้ อันนี้คือเกณฑ์ของกระดาษเนี่ยเราก็จะต้องขีด ลงไปเวลาวางผ้านะคะ เราจะได้อย่างนี้เราจะยึดอันไหนก็ได้สักอย่างหนึ่งสักจุดหนึ่งอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นถ้าพี่หงยึดตรงนี้เป็นหัวไหล่ตรงนี้ก็จะเป็นท้องแขนนะคะ พี่หงจะตัดอย่างเงี้ย4วง4ชิ้นนะคะก็จะใช้ผ้าประมาณใช้ผ้าไปเมตรครึ่งทีนี้1แขนเนี่ยพี่หงจะวาง2วงโดยที่อันนึงจะวางวงอย่างนี้นะคะ ให้ยาวอยู่แนวนี้แล้วอีกอันนึงอีกชั้นหนึ่งพี่หงจะให้สั้นอยู่แนวนี้ดังนั้น วงหนึ่งตรงนี้จะเป็นต้นแขนอีกวงหนึ่งตรงนี้จะเป็นต้นแขน